สวัสดีค่ะ ก็คลิปคลิปต่อนะคะ จากที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้เนาะเราก็เลย เก็บ แล้วก็จะมาตัดทำเป็นคลิปตัดเห็ดนะคะ คลิปตัดเห็ดทำความสะอาดเห็ดเนาะดู ความด้วยความตลกนะคะ ดูหอบใส่เสื้อมาแบบนี้นะ เดี๋ยวเราไปตัดกันค่ะ นี่ ใส่ตรงนี้นะคะ ตัดไปแล้วนิดนึงก็เลยว่า เออ เดี๋ยวมาทำคลิปให้ทุกคนดูดีกว่านะคะ ว่าเราตัดขาเห็ด ตัดเห็ดยังไงนะคะ เราทำความสะอาดอันนี้เห็ดปวกฝรั่งแล้วก็ปัดปัดปัดอ่าอันที่วงแหวนมันออกนะ แล้วก็ ตัดขานะคะแหวกขาเขาดูหนูทำช่วยแม่เหรอคะ ลูกสาว เดินมาดูเอ้า ทำไมขี้เกียจล่ะคะเราก็ตัดตัดเป็นคำให้แบบเอ้าร่วง ให้มันเป็นพอดีคำนะคะ เนี่ย งามงาม ส่วนขยะเราจะใส่ตรงนี้ นี่ เดี๋ยวพาให้ดู ชุบนี่ ขาวๆงามๆนะคะ ไม่มีหนอน สุดมาก อันนี้เห็ดน้ำหมากสีเหลืองนะคะ เห็ดน้ำหมากจะ คือไม่ได้เอาเยอะนะคะเนี่ย เออเราต้องผ่าดูข้างในมันด้วยนะ เพราะว่าบางทีมันจะมีหนอนนะคะ เห็นดอกสวยๆแบบเนี้ยขาแน่นๆอ่ะ บางทีผ่าข้างในดูนี่ก็คือโอ้โห น้องหนอนนะตัวใหญ่ๆโอ้นั่นไงตกใจ <laughs> เห็นไหมทุกคน เนี่ยดอกงามๆนะเนี่ยหนอนดูสิ หนอนตัวแบบ มาเอฟเลยนะ ตัวนิ่มๆเหมือนไส้เดือนเลยนะคะ แต่เขาเป็นหนอนที่กินเห็ดนะคะทุกคนโอ้ เนี่ย แล้วก็ อันนี้เห็ด ลืมชื่อ เห็ดผึ้งเนยเออเห็ดผึ้งเนยแต่จำชื่อในภาษาสวีเดนไม่ได้นะคะ ก็มันก็แปลว่าเห็ดผึ้งเนยเหมือนกันนะ เออ เขาก็บอกว่าเห็ดผึ้งเนยเหมือนกันนะคะ ตันยงหนูเอาหนังสือเห็ดมาให้มาแม่หน่อย โอ้อยู่ข้างบนอยู่โต๊ะโต๊ะบนบ้าน เดี๋ยวจะ นี่ไง อันนี้ก็น่าจะมี หนอนนะคะเดี๋ยวตัดเอาขาเขาก่อน ขาเขาน่าจะได้นะ มันชอบจะมีหนอนนะคะทุกคน เดี๋ยว ต้องผ่าครึ่งด้วยแล้วก็ ผ่าครึ่งด้วยผ่า ตัดให้มันเป็นพอดีคำด้วยนะคะเขาได้นะคะ หอม หอมมาก แล้วก็ตรงดอกเขานะเราเจอ น้องหนอนนะคะ น้องหนอน ตัดผ่าครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ลอกออก เพราะว่าที่ตัดผ่าครึ่งก่อนที่จะลอก เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราเอาได้ไหม ถ้าเอาไม่ได้เราก็ต้องจะไม่ต้องเสียเวลานะคะ เราจะไม่ต้องเสียเวลา เสียเวลาทำความสะอาดนะนะ นะคะ ลอกออกมามันจะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ เห็ดผึ้งอันนี้อร่อยนะคะ สามดาวแต่ค่อนข้างที่จะทำยากนิดนึง เพราะว่าอะไร เพราะว่าหอม เพราะว่ามันดอกเล็กนะคะ แล้วก็เป็นเมือกๆลื่นๆนะคะ ลอกเพลินๆนะอันที่จริงตอนนี้ก็คือควรที่จะอ่านหนังสือแล้วนะคะ แต่อดใจไม่ไหวจริงๆเนาะ ฤดูหาเห็ดเนาะ แล้วก็จะให้ชมนะคะ แต่แดอันนี้จริงเราต้องตัดอยู่ที่ป่าเลยนะคะ แต่ว่าเรา เรารีบนะคะ ก็เลยเก็บมาตัดอยู่ที่บ้านเลย เห็ดผึ้งหวานค่ะ ได้หนึ่งดอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องตัดนี่ใกล้ๆนี่เสียงชึบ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 โอ้โหงามเลยวันนี้ได้นิดเดียวนะคะ คือวันนั้นไม่ได้เอ่อวันเสาร์นะคะ ไปกับพี่ ไปกับพี่ที่รู้จักกันนะคะ ไปกับพี่สาว แกพาไปเก็บนู่นในป่านะคะ เห็ดผึ้งหวานเยอะมาก แต่ไม่ได้ทำวิดีโอค่ะ เสียดายอยู่ เพราะว่าตอนแรกว่าไปแบบรีบๆนะคะ เดี๋ยวผ่าดูข้างใน อือหือ งาม สวยงามมากๆเนี่ย แต่ว่าอันเหลืองๆนะคะ ที่มันเป็นแบบเหลืองๆ เหมือนแบบจุดๆนะ จะปาดออกให้หมดนะคะ เพราะว่าแบบถ้ากินเข้าไปอาจจะแบบปวดท้องได้นะคะ อันเหลืองๆนะคะ นี่ตรงนี้ ตัดออก เฉือนออกนะคะ เฉือนออกนิดนึงงามๆ มากๆ งามจริงๆ ถ้าโตกว่านี้ก็คือหนอนนะคะไม่ได้แล้วนะคะก็เลย เก็บไปเลย อันนี้จะเป็นเห็ดผึ้งขาลายนะคะ ตอนที่มันยังเด็กๆเนี่ยตอนที่มันยังเป็นเด็กๆตอนที่เขาเป็นแบบ ยังไม่แก่มากนะอันเล็กๆแบบนี้นะคะ เออเขาจะคล้ายๆกับเห็ดผึ้งหวานมากเลยดูหัวมันนะคะแต่ขาเขาจะเป็นลายดำนะคะ ต่างกันนะ อันนี้ อันนี้จะเป็นเห็ดผึ้งขาลาย เดี๋ยวเราค่อยตัดใส่หม้อเลยเนาะ เห็ดผึ้งขาลาย ขาสีดำ อันนี้ทำไมขาเป็นหนอน ได้อยู่ อันนี้เห็ดปวกฝรั่งนะคะ ผ่าดู โอ้โห เห็นไหม มันจะชอบมีหนอนตรงกลางๆนะคะทุกคนเจือนออกนิดนึงนะคะก็ได้ละ เนี่ย ต้มไว้แกง นี่ ขออภัยนะคะถ้าเล็บดำเพราะว่าไปเก็บเห็ดเก็บบลูเบอรี่นะคะ อันนี้ซัน ซันช็อปนะคะ ซันช็อป เห็ด เห็ดผึ้งทราย เนาะเดี๋ยวเปิดให้ดู เปิดหนังสือให้ดูเลย อันนี้ที่เราเก็บนะคะเห็ดผึ้ง จะเป็นตัวนี้นะคะนี่ มีตำราด้วยนะคะก่อนที่จะเก็บเห็ดได้ก็คือคือปีที่แล้วแฟนไม่ให้เก็บเลยเพราะว่าเพราะว่าอะไร เพราะว่า เอ่อ เรายังไม่เรียนเนาะคือเขาพาไปเก็บแค่เห็ดผึ้งหวานนะคะแล้วก็ เห็ด เห็ดคันตาเรลนะคะเห็ด หรือว่าเห็ด เห็ดมันปูนะคะอันนี้ก็คือเป็นเป็นอันนี้นะคะ อันนี้สองดาวนะคะ เห็ดผึ้งขาลายก็สองดาวเหมือนกันนะคะแต่ว่าเราคิดว่าเราอร่อยเนาะ ฝรั่งเขาไม่ชอบกินนะคะเขาบอกว่ากลิ่นมันเหมือน มันเหมือนเหล็กมันเหมือนโลหะ อันนี้ก็น่าอร่อยนะคะอันนี้ยังไม่เคย ยังไม่ เก็บครั้งหนึ่งมั้งคะ แล้วก็อันนี้เห็ดผึ้งหวาน นี่ ตำราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะตำราเห็ด อันนี้เห็ดผึ้งหวานหัวแดงนะคะ ไม่ค่อยมีอยู่แถบนี้นะ ส่วนมากที่เจอบ่อยๆก็จะเป็นไอตัวนี้ นี่ จะเป็นตัวนี้นะคะ ที่เราเก็บไปนะคะ อันนี้จะได้อยู่ที่สามดาว เห็ดผึ้งหวานทั้งหมดเลยจะอยู่ที่สามดาวนะคะ เอ่อภาษาฟิน เออไม่ใช่ภาษาสวีเดนนะเขาเรียกว่าคาโยฮันนะคะ คาโยฮัน svamp svamp แปลว่าเป็นเห็ดผึ้งนะคะ หรือเปล่าถ้าพูดผิดอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะเพิ่งได้เริ่มเริ่มเรียนภาษาจริงๆ แล้วก็อันนี้ ซานซุปนะคะซานซุป อันนี้จะมีสองดาว แต่ว่าอร่อยนะคะ อันนี้หวานหวาน อันนี้หวานหวานเหมือนกันนะคะ นี่ชอบ อร่อยอยู่ แล้วก็เห็ดผึ้งเนย เห็ดผึ้งเนยก็ ไหนล่ะ ปาไปสิบเอ็ดนาทีแล้วอ่ะทุกคน ว่าจะพามาแบบตัดเห็ดแบบชึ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 บนะ เราอาจจะได้เร่งวิดีโอ ไหนล่ะ อันนี้นี่นี่ นี่เห็ดผึ้งเนยนะคะ นี่เห็นไหม ที่เราเก็บมา เห็ดผึ้งเนย ตัดเห็ดแล้วก็เราศึกษาเห็ดไปด้วยนะคะ นี่เห็ดผึ้งเนย เห็ดที่เราไม่รู้จัก Smörsopp นะคะ Smörsopp Smörsopp เห็ดผึ้งเนยนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดเห็ดต่อกันค่ะ อย่างที่บอกไปอะค่ะ เห็ดผึ้งเนยเนี่ย เห็นไหม เราตัดตัดตัดมาขามันก็จะมีหนอนแบบ ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็เห็ดผึ้งเนย เห็ดผึ้งเนย ผึ้งเนยเราก็ลอกออกนะคะ เขาพาลอกนะคะที่นี่ ยังไม่เคยทำกินแบบไม่ลอกเนาะ แต่ว่าก็ลักษณะถ้าลอกก็คือน่าจะดีกว่านะคะ น่าจะ เออ น่าจะรสชาติดีกว่า เพราะว่าลอกออกมาเสร็จนะ ดูสังเกตดูนะ เหลืองๆแบบนี้เลยเหลืองอ๋อยสวยงามมาก แล้วก็ หอม กลิ่นเขาจะหอม หอมเหมือนเนยเลยอะ เวลาผัดก็จะหอมนะคะ เห็ดผึ้งเนยสมชื่อนะคะ ทั้งสีดูสิ ทั้งสีทั้ง ทั้งกลิ่นนะคะ นั่นแหละค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวจะตัดอันสุดท้ายให้ดูเนาะ ก็คือเห็ดอันนี้เดี๋ยวตัดขาให้ดูนะคะเดี๋ยวเวลาเดี๋ยวทำความสะอาดใส่หม้อเดี๋ยวเราจะ ตัดลงใส่ในหม้อไปเลยนะคะ ตรงตอนตอนที่มันเราต้มนะคะร้อนๆเวลาเราต้มเสร็จมันจะไม่ดำนะคะ มันจะสวยงาม แบบนั้น แต่ดอกนี้ทำความสะอาดให้ทุกคนดูเฉยๆนะคะ ทำความสะอาดให้ทุกคนดู ทุกเห็ด แล้วกันนะคะ คลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวมันยาวเกินไปนะคะ จะเอาประมาณสิบ สิบกว่านาทีนะคะ อ่า อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปปัดอันนี้ออกแล้วก็ตัดใส่หม้อเลยนะคะทุกคน อืม ก็พามาดูชื่อนะคะ ชื่อของ เห็ดแต่ละชนิดนะคะ อันนี้เห็ดสองดาวแต่ว่า สามดาวสำหรับเรานะคะ เพราะว่า เราคิดว่าเราอร่อยเนาะ เห็ดนี้เนาะนี่ อันนี้ sand shop นะคะ sand แปลว่าทรายนะคะ shop แปลว่าเห็ด เห็ดที่มันเป็นแบบเห็ดเห็ดผึ้งนะคะ เห็ดที่มันมีแบบเอออันเนี้ย ข้างล่าง นะคะ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผ่าเห็ดอันนี้ยังไม่ได้ผ่าข้างในให้ดูนะคะ ข้างในมันก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้ามันดอกสวยนะ นี่เห็นไหมมันมีหนอนนะนิดนึงนะคะ ขออนุญาต เฉือนออก เห็ดซานศพศพนะคะ มันก็จะเวลาที่เราตัดนะ มันก็จะเปลี่ยนสีนิดนึงเหมือนกันกับเห็ดผึ้ง พวกเห็ดผึ้งขาลาย พวกตระกูลกับเห็ดผึ้งขาลาย แต่มันอร่อยกว่านะคะ แล้วก็ หอม หอมแบบ หอมเห็ดผึ้งอ่ะ บอกไม่ถูกนะคะ อืม เนี่ย ตัดได้แค่นี้ จึง สิบสี่นาทีแล้วนะคะ สิบสี่นาทีจะสิบห้านาทีละ อ่ะ ก็ จะ จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ แล้วขอตัวไปตัดเห็ดต่อก่อนนะคะ มาทักทายหลังจากที่เราเก็บเห็ดมาแล้วก็มาบอกชื่อนะคะ ที่ถูกต้องตามหนังสือนะคะ ที่ฟินแลนด์นะคะ หรือว่าสวีเดนประเทศที่เขามีเห็ดเยอะๆ มีป่าเยอะๆแบบนี้ ส่วนมากเขาจะมีตำราเห็ดแบบนี้นะคะ ที่ให้เราศึกษานะคะ ว่าเห็ดอันไหนกินได้ อันไหนกินไม่ได้ แต่ว่าถามว่าครบทุกเห็ดไหมก็ ก็ไม่นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นเห็ดที่ เอ่อมัน popular popular นะคะ ที่เขาชอบเก็บกัน แล้วก็เห็ดพิษที่เขาเห็นได้บ่อยๆนะคะ เนี่ยเขาก็จะให้ศึกษากันนะคะ โดยเฉพาะตัวนี้เนาะ แล้วก็อย่างตัวนี้เนาะ เออ เห็ดพิษนะคะ อันนี้เห็ดพิษ แต่ว่าก็กินได้นะคะ ต้องต้มก่อนนะคะ เห็ด เอ่อ เห็ด เอ่อ เห็ดสมองวัวนะคะ รสชาติเขาบอกว่าคล้ายกับเห็ดหูหนูนะคะ แต่ยังไม่ได้กินเลย อันนี้ก็พิษร้ายแรงนะคะนี่เห็ดเห็ดเหมือนเห็ดละโงกหินบ้านเรานะคะ แล้วก็อันนี้ก็พิษแบบร้ายแรงมากนะคะ เห็ดสีขาวแบบนี้นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ อืม ก็อะไรก็แล้วนะคะ ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย